โอเคค่ะ เรามากัน part ที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้ แต่ว่าเราก็จะมาเล่นกันนะคะ เหมือนจะ part ที่4นะ
ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าเกมแต่ก็เข้าไม่ได้
กำลังรอหน่อย
อ้าว เครื่องดับไปเลย
ก็เดี๋ยวเราจะมาบินกันโหสนุกกับการบิน ฟิวยู
Survival อย่างอื่นไม่ทำค่ะ บินอย่างเดียว ตกลงมาเองเนี่ยนะ
รู้แล้ว รู้แล้ว ก็เดี๋ยวเราจะมาตัดต้นไม้กัน
แล้ว part ที่แล้วเราไปขุดเหมืองกันไม่ใช่เหรอ
ใช่ แต่เรากลับมาเร็วนะคะ
เดี๋ยว
เพราะว่า
ใช่
กลัวตายอ่ะ
ตายแล้วปัญหาใหญ่
ใช่ใช่
แต่เดี๋ยวจะไปอีกนะ เพราะตอนนี้เข้าเกมไม่ได้ เป็นไรไม่รู้
ลบแมปไปแมปนึง
หรอ
ก็ตอนนั้นตอนที่พ่อเข้าไม่ได้เฮียก็บอกอย่างเงี้ย
อุ้ย ได้แล้ว
โอ้ช้า
โอเค ไปกินเหมือง เอ้ย
กินเหมือง
ไม่ใช่ ไม่ใช่กินเหมือง ไปเหมืองกัน
แป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะขุดไปก่อน
เดี๋ยวจะบินลงไปนะ
ได้
วู้
เดี๋ยวเราอาจจะสร้างอื่นอีกนะคะ
อ้าว
ก็อย่างอื่น
วิกระต่าย กระต่ายสีขาวน่ารัก แปะพลอยมา เหมือง
อยู่ไหนเนี่ย
เหมือง เหมือง อยู่ตรงนี้ ขึ้นทำไมล่ะ
จะขึ้นไปบิน
จะบินไปใช่ไหม
จะได้หาเจอ
นี่ตรงนี้เห็นยัง เห็นยัง เห็นยังชื่อ อยู่ตรงนั้นแหละ ลงมาเลย เห็นแล้ว
โอเคเจ็บหน่อย
อ่ะพลอยอยู่ไหนนะเอ้าอยู่ทางนี้เหรอ มองไปทางนู้น
เดี๋ยวหาก่อนมีปีกไหม โอเค ไปไหนเนี่ยอ๋อ
โอเค เราจะลงกันทางนี้นะคะ จากคราวที่แล้ว เราต้องหาเพชรให้ได้
ใช่
ไปทางไหนดีบ้าง ลงกับ อ้าว พลอยอยู่ไหนอะ
เอาถ่าน
พลอยอยู่ไหนอะ
ก่อนนะ นี่ไง
พลอยอยู่ไหนอะ
นี่ไง
พลอยอยู่ไหนอะ
นี่
อ๋อ อยู่นู่น
เห็นไหม
ระหว่างทางนี้ ระหว่างทางนี้ ทาง ไปทางไหน
หน้าตรงนั้นมีน้ำตรงนั้น
ไปทางไหน ทางไปทางไหน
เอ๊ะ ขอไปดูก่อน
ไปทางนู้น เออ ไปทางนู้น แปะไฟ แปะ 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 อุ๊ย ตกใจ บอดดี้แมงมุม อุ๊ย มีเหมืองต่ออีก บอดดี้แมงมุม เราไม่ได้อยู่กัน ไม่ได้คุยกันมาหลายปีแล้วนะ แมงมุม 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 โอ้ตายแล้ว โอเค แมงมุมตายไปแล้ว แต่ตรงนี้มีน้ำ
จะบอกว่าถ้าใครอยากเห็นหน้าผู้ถ่ายนะคะ หรือผู้เล่นด้วยก็ รอ200ซับนะ
ผู้ที่ถ่ายตอนเปิดไข่อะ เรา200ซับไปนะ แต่ถ้าใครเห็นแล้วก็ไม่รู้
ก็คือถ่ายไปแล้วแหละ
มี
แต่ว่าอยากให้ถ่ายด้วย
ให้ถ่ายดู หน้าอาจจะแบบสวยเล็กน้อย
ชมจริง เดี๋ยวรอ200ซับ ถ้าใครอยากเห็นเร็วๆก็ชวนเพื่อนๆน้องๆอะไรมากดติดตามนะคะ
ค่ะ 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 โอ้ ตันอะ เดินไปตรงไหนก็ตันตาดาดารันอ้าวตรงนี้มันทางขึ้นโอเคลงดีกว่าพลอยทำอะไรเนี่ย
ก็พี่ให้ตรงไหนล่ะ
อยู่ตรงนี้ ไปลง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  ทางนี้ ทางนี้น้อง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 ไปไหนคะ คุณคะ เอิมพลอยพลอยพอไปไหน ไปไหน
ทางขึ้น
เรามาทางนี้กันค่ะ นี่ทางนี้ยังไม่ได้ดูเลย
เดี๋ยวขอไปดูข้างบน
เฮ้ยเป็นทางลง
พอข้างบนมีถ่าน
หุย เฮ้ยเฮ้ยพลอย
อะไร
อ๋อ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
มันมีทางลงเรื่อยๆไม่ใช่ทางน้ำ
อ๋อทางน้ำเหรอโอเค ตรงน้ำอ่ะ
ไม่ใช่ทางนี้เห็นชื่อไหม
เห็น
มาเลยนะ อย่าหายนะ อย่านะ เฮ้ยเพชรเจอเหอะได้โปรดลาวาจงเกิดเฮ้ยถ่านเต็มเลยแต่ขี้เกียจขุด
อยู่ข้างล่างเหรอ
ลงไปนั่นแหละนั่นแหละเดินตรงไป ลงหรือขึ้นไม่รู้เหมือนกัน น่าจะลงอ่ะลง
ลงป่ะ
ชึบเดี๋ยวขุดถ่านดีกว่า พลอยอะ
ที่ตรง
อยู่นี
แถวแถว่บ้านเราก็มีถ่านนะ
ใช่แต่เรายังไม่ได้ขุดกันอุ้ยเผลอทิ้ง
เจอแล้ว
ขุดถ่านก่อนถ่านจะหมดแล้ว
นี่ไงข้างบนอ่ะ
เฮ้ยเหมืองนี้น่าจะเจอเพชรนะมันใหญ่ดี
ตอนที่เราไปครั้งประมาณคลิปที่เอาชีวิตรอดก็เจอ
เพราะว่า
ต้องหาลาวาแล้วแหละ
ไปหาลาวาก่อน ลาวาลาวาลาวา
ต้องขุดถ่านด้วยนะเผื่อจำเป็น
เจอเหล็ก
ไม่ใช่เราแบบ
หุย
รอแต่ขุด
หุยพลอยอ้าว นึกว่าเหมืองใหญ่ หุยหุยเจอเหล็กเต็มเลยเฮ้ย เฮ้ยพลอย
อะไร
น่าจะเจอเพชรดูดิ
อุ้ย งั้นเอาเหล็กก่อน
เหล็กเต็มเลยไปขุดไป
ขุดเหล็กก่อน เหล็กก็จำเป็นนะ
Yeah
เฮ้ยเจอถ่านด้วยซับซ้อนกันเลยเนี่ย
ทาน
จริง พอขุดเหล็กเสร็จ
ว้าย ซอมบี้ <laughs> กรีดดังมาก
อ๋อก็เป็นถ่านนะคะ ก็โอเค
เจอซอมบี้นี่กรีดดังเลย
เดี๋ยวค่อยเอาต่อ จึ๊บ
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
เดินยาก
เดี๋ยวขุดเหล็กก่อน เหล็กก็สำคัญอยู่
ใช่สำคัญด้วยสำคัญ ที่นี่นะคะคิดว่าเพชรน่าจะเยอะแหละ
ว่าแต่
คิดว่าที่นี่เพชรเยอะเพราะว่าอะไร
เผลอตกลงมาไม่ได้เผลอหรอก <gasps> เจอลาวา
เฮ้ยไหน เจอแล้วเหรอ พี่แฮมจิ้งจกเหรอ
เจอกระตีเดียว อุดไปแล้วลาวา
เดี๋ยวขอดูให้ดูหน่อย
อุดไปแล้ว น่าจะเจอเอ้ยตกใจ
อ๋อนี่ทอส
มา อุ้ยยังมีให้ลงอีกพลอยดูดิมีให้ลงอีก
เฮ้ยเหล็ก
อย่าเพิ่งกระโดดลงไปนะเดี๋ยวก่อนขุดหินก่อนเพื่อให้ลงได้ อย่าเพิ่งคิดสั้นกระโดดลงไปนะ ชึบ จืดดึบ จึบจึบจืดดึบ
ลงได้ละ
ขดลงไปเหรอ
เปล่านี่
เดี๋ยวกินอ๋อวางไป
ลงมาเลย
โอ้แล้วปิดตันทางขึ้นทำไมเนี่ย หลบไปหลบไปหลบไปน้องน้องหลบไปพี่จะโอ้
ถึกแล้ว
ติดบั๊ก
จึ๊บ ดูสิมีไหม
เพชรจ๋าพี่มาแล้วจ้า น้องอย่าขยับนะพี่จะไปหาเอ้ยไม่ใช่
ฐานก็จำเป็น
เพชรจ๋าพี่มาแล้วจ้าเพชร เพชร
จริงเหรอ
ไม่เจอแค่บอกว่าเพชรอยู่ไหน โอ้โหเจอเหล็กเต็มเลยแต่ว่าขี้เกียจขุดเดี๋ยวค่อยขุด
นี่ตัวนำโชค
เดี๋ยวให้พลอยขุดนะ แล้วตอนนี้ขี้เกียจ ขอให้ไม่ตันด้วยเถิด นะโมตัสสะ เจอน้ำ แต่ไม่เจอเพชร เจอเหล็กอีกแล้วอ่ะ แล้วก็เจอเหล็กตลอดเลยอ่ะ เจอเหล็กอีกแล้วอ่ะ แล้ว เจอเหล็กอีกแล้วอ่ะ เปิดเสียงทีวีหน่อยก็ได้นะ
กูเละเท้าเพี้ยเลย เดี๋ยวเรากินก่อนเฮ้ย เอากินแล้วนี่นะ ลืมมอง
โอเคไม่เจออะไรเลย
เจอแต่เหล็ก
ตันตลอดเดินไปอีกทีนึงก็ตัน เฮ้ยทางนี้ยังไม่ได้ไปไปทางนี้ดีกว่าเฮ้ย เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
ลาวาเหรอ
เออเจอลาวา
ไหนตรงไหน
ทางนี้ เจอลาวาเดี๋ยวน้ำ
อยู่ทางไหนเนี่ย
ทางนี้ อุ้ย creeper creeper อยู่นี่อยู่นี่มองไม่เห็นหรอว้าย
เจ็บไหม
Jump scare
กินเนื้อซอมบี้ก่อน
เดี๋ยวเก็บหินก่อนเก็บหิน
กินเนื้อซอมบี้ กินแล้วดีต่อสุขภาพ
นี่ไงเหล็กเดี๋ยวขุดเหล็กก่อน
เนี่ยพลอยดูดิ
อะไร
ลาวาเต็มเลย
เหล็กได้26แล้ว
เออขุดมาเยอะๆเลย ตอนนี้กำลัง
หาเพชร
หาเพชรอยู่พี่แพรวบริการหาเพชรเฉยๆไม่ทำอะไรทั้งนั้น หาเพชรอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ขุด ขุดอยู่นะ
รู้จริงด้วยเราอะเยอะ
เจอ emerald emerald เอ็มอัมเขาเรียกว่าอะไรอะ emerald อัมเมรัล
Unbreaking
เฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรอะ emerald emerald อะไร
มีคน
ก็ถูกแล้ว
ข้างๆบอกว่าอันเดเกิลอะไรเนี่ย
Emerald Unbreaking
เฮ้ยเจอ emerald
Emerald Unbreaking
เฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรอะ เอมเมรัล
Emerald ก็ถูกแล้ว
เสียวอะ
emerald สองอัน
อ้าย
emerald emerald
อยู่ไหนเนี่ย
emerald
ร้อนนั่นเนี่ย
emerald
ว้ายช่วยด้วย เดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยพลอย
ชึบ
ถ้าจะฆ่าตัวตายขนาดนี้อย่าฆ่าเลย ทำไมคิดสั้นจังเลยเนี่ยชอบคิดสั้นนะน่ะ กำลังจะอุดให้ แต่พลอยก็คิดสั้นฆ่าตัวตายไปก่อน เจอ emerald อ่ะ ใช่ emerald ป่ะ ทำอะไร
ช่วยด้วย
ทำอะไร
กำลังหาทางขึ้นไป จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ
ไปทำอะไรของพล
จุ๊บขึ้นไม่ไหว
กำลังอุดน้ำกับอุดลาวาให้ ว้ายโอ้ยติดไฟติดไฟ โอ้ย สบาย <laughs> เมื่อกี้อยู่ๆก็ติดไฟ มาพลอยทำอะไรเนี่ยทำไมตกลงไปในนั้นเนี่ย
เฮ้ยเจอเอมเบอร์
เฮ้ยพลอยทำอะไรเนี่ยทำไมตกลงไปในนั้นอะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่ได้เห็นเหตุการณ์อะ
ก็คือตอนนั้นไงโดนน้ำอ่ะ
อุ๊ย ต้องเจอแล้วล่ะเพชรอะ
ใช่
ตอนนี้เจอ
โอ๊ย
emerald 2 อันแล้วนะ
ช่วยด้วยดิ เฮ้ยเดี๋ยว
ต้องลงไปอยู่แล้วล่ะ ลงมาแล้ว ลาวาอีกแล้วเหรอ
มีหางขาวด้วยมั้งแดงๆ
เจอใครเนี่ยเขาเรียกว่าพี่สไปซ์
จะไปไหน
สวัสดีค่ะพี่สไปซ์
จะไปไหนอะ
พี่อร่อยนะคะพี่ เจอ emerald อีกแล้วอะทำไมเจอเยอะจังเลยอะ emerald หรือ emerald ไม่รู้
เอมิโลเอมิโล
เอมิโล
พี่แมงมุมจุ๊บโอ้โหฆ่าไหม
พี่แมงมุมนี่
ดื้อจริง ว่าพี่แมงมุมอีก เดี๋ยวจะทำทอสหน่อย
เดี๋ยวนะมาทำทอสด้วยเอา
เกิดอะไรขึ้น
ลืมขุดทอส
ไม่ใช่ทอส
แล้วเมื่อกี้เผลอบิน
ถ่านไม่ใช่เหรอ
ลืมขุดถ่านอะโอ้
ถ่านมีเพียบเลยนะ
ลาวาเต็มเลย
เจอเอมเบอร์อีกแล้ว
พลอย
อะไร
ขอยืมถ่านหน่อย
ก็มาหาสิ
ขอยืมถ่านหน่อย
มาหาสิ
ทำไมลาวาเต็มเลยอะพลอย
จะรู้ได้ไงอ่ะ
ไม่เจอเพชรด้วยนะเจอแต่ emerald อะ
ใช่ สงสัย part นี้
ขอด้วยนะ
เกิดอะไรขึ้น อยากรู้เกิดอะไรขึ้น
<laughs> ไปฆ่าตัวตายในน้ำอีกต่างหาก
ไม่ได้ฆ่าไม่ฆ่ากำลังเก็บ โอเคทานใช่ไหม เอาไปเลย 24 อันเลย
ต้องการทาน
อ่ะ
ไหนพลอยอยู่ไหน
นั่นน่ะ
ไหน
ทิ้งให้เนี่ยอยู่นี่หลังพี่เพลอะ
ไหนอยู่ไหนหลังจริงด้วย
รับทานแล้ว ได้
ได้แล้วขอบคุณมากค่ะป้า
จะไปขุดเหล็กก่อน
เสี่ยวลาวาจังเลยอะ
ขุดเหล็กก่อนนะจ๊ะอุ้ย
ปิดน้ำก่อน
ตายละเจอ
ไม่รู้ทางปิดน้ำด้วยดิเอ้า
จึ๊บจึ๊บดูซิข้างล่างมีอะไร ก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวขุดถ่านก่อน
อืม จื
จะเจอเพชรไหมเนาะ
บ เออลาวามันเต็มเลยนะแต่ว่า เจอแต่ emerald อะ emerald พูดถูกไหมเนี่ย
ไม่เคยเจอเลยนะเนี่ย
เออไม่เคยเจอ emerald แต่ว่าเจอได้ไงไม่รู้
ครั้งแรกเลยนะ
เป็นครั้งแรก
แบบไม่โกงอ่ะ จริง ก็แบบไม่โกงแบบเอาไปวางไว้แล้วก็แบบว่า
อืม เพิ่งเจอถ่าน
ถ่านมีตั้งเยอะพี่แพลว
ไม่เจอ emerald เลยอะเฮ้ยขอเหอะเฮ้ยไม่ได้ emerald ไม่เจอเพชรเฮ้ยเพชร
จริงเหรอ
ได้โปรด เพชรโอ้ลาวาเต็มเลยแต่ไม่เจอเพชรคืออะไร
มันคืออะไร
มันคืออะไร
ทอดหายไปไหนหมด
เกือบตกเจอ emerald อีกแล้วอะ เนี่ยคืออะไรเนี่ย
เก็บไปเหอะเก็บไป
แต่แป๊บนึงขี้เกียจขุดมันอยู่กลางลาวาเลย
อุ๊ย
เจอ redstone
เดี๋ยว เก็บไปเลย
เจออะไรเนี่ย lapis เออ lapis
ลาพีสลาพีส
เขาเรียกได้เหมือนกันนั่น
เฮ้ยทองเอ้ยเหล็ก อยู่ตรงไหนน่ะ
โอ้ยทองโอ้ยเหล็กไม่รู้ว่าเดินมามั่วๆแล้วก็เจอ เอาย่อย่อย่อเอาย่อผิดเพลงละ ว้า เกือบตกแล้วอ่ะ ขอโทษขออภัยในเสียงที่ดังนะคะ กรีดร้องเยอะไปหน่อย โอ้ โอ้ เฮ้ยเพชร
จริงเหรอ
ไม่เจอ
อ้าวพูดทำไมอะตกใจหมด
แค่ร้องไหว้วอนขอเพชร
ต้องขุดเหล็กหน่อยนะเพราะว่าแบบเผื่อต้องการ
พลอย ใช่ แต่ต่อ
<laughs> คันเลยหรือเปล่าเนี่ย
แต่
เดี๋ยวเราจะไปขอนมวัวนะคะ
ก็ ทำไมอ่ะ
ก็ต้องขอแหละ <laughs> เราไม่ขอดู
เจอ redstone อีกแล้วอ่ะเฮ้ยเจอ lapis ด้วยเออเหมือนกัน
กุ้ยลาพีส ไม่ได้เจอลาพีส
อันนั้นแหละที่พี่แพลวบอกมันอยู่กลางเรา
ว้าย
เฮ้ยพลอยเร็วเร็วเร็วบินไป
บินไม่ได้
ใครสั่งให้ตกลงไปเลยนั้น
เกิดมาที่เกิดเลย จึ๊บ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 
ดีนะไม่มีเพชรอยู่ในตัว
เดี๋ยวเฮียไม่ได้ขุดเดี๋ยวนะไม่มีที่ขุด
ก็บอกแล้วไงให้ระวังเจอ emerald เจอ emerald เยอะมาก